สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง JPพี่ล่ำซำครับอ้าววันนี้ ไปเที่ยวครัวคุณต๋อยมานะฮะจัดมาอ่าลูกชิ้น เจแมน กับมีคุกนะครับเจแมนมาลองชิมกัน แต่ซื้ออย่างอื่นมาด้วยนะครับ แต่เรารีวิวทีละอย่างดีกว่าเนาะอ่าชิมก่อนดีกว่าเจแมนบอกว่า ลูกชิ้นมีนะคะ แต่ไม่ใช่ลูกชิ้นเจ้าปัญหานะคะ แมนทำเองโอ้ยชิ้นด้วยเนี่ย
ลูกชิ้นก็ยี่สิบเก้าค่ะ
<laughs>
มีค่ะ
เอาลูกชิ้นหนึ่งครับ
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ใช่ลูกชิ้นเจ้าปัญหาแน่นอน
<laughs>
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า
ลูกชิ้นนะครับ กล่องเท่าไหร่เธอ ลูกชิ้นกล่องยี่สิบเก้านะครับ มีอยู่สามหกเก้าสิบสองลูก อืมทำไปเล่นไป อืมอ่าน้ำจิ้มก็อร่อย เหนียวนุ่มด้วยเนี่ย อืมอืมไม่ธรรมดานะครับ อ่ามีคุกเขา มีแค่หมูตัวนะเจ้านะเจแมนบอก อือหือ อือหือมานี่เลย อือหือจัดว่าเด็ดนะครับกินคู่กันเลย อร่อย มีความเผ็ดความหวานนะครับ อืมอ้าว อร่อยมากครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะรีวิวอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ